ลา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  เดิมลิเกหามาจากแขก ถ้าเห็นแปลกนำมาแปลที่แจกไป เธอเป็นศาสตร์นาฏศิลปินไทยแสดงที่ใดเริ่มที่แรกแทบทุกทีอาหาเฮมาชมลิเก ทันดี
คนเยอะคนเยอะนะคนเยอะ
สุดยอดมาตรฐานลิเกไทย บ้านไทยลูกทุ่ง วันนี้ภูมิใจเสนอในท้องเรื่อง ทองเนื้อเก้า
ไอ้มาด มาดมาด
และสำหรับในช่วงนี้ครับพบกับพระเอกผู้นำทีมงานอีกหนึ่งท่านครับน้องไฟปรเมศวร์ สวนศรีเข้ามากราบแทบท้ายท่านผู้ชมอยู่ด้านหน้าเวทีครับ
ไป เราเอง
ท่าทางไล่รำมาจากต้นฉบับของคุณพลศักดิ์สวนศรี แต่วันนี้พอดีเอาถุงเท้ามาเลยไม่เหมือนคุณพงศักดิ์
แม่ดูไปเอาไม้ ใส่กระเป๋าเอาไม้เก็บกระเป๋า
ไม่ได้เป็นลิเกอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ เป็นศิลปินด้วยนะครับ
น่ารักเนาะ
แม่ ไปเลยพวกนั้น
ติดตามด้วยพระเอกผู้นำทีมงานอีกหนึ่งคนครับ ลีลาไทยล่าลำไม่แพ้
สิบนิ้ว กราบก้ม ผู้ชม กันก่อน หากเป็น คำกรอนร้องกลั่น ท่านผู้ เจริญทั่วลา ยังไม่มีหน้า ใน นาย พระเอกน้องใหม่ ไป ปารเมศยังไม่มีเกรดดีกรี แสดงได้ ถึงจะไม่ดี ท่านยังบ่งชี้ เรียกใช้ ผมซึ้งน้ำใจ ขอจดจำ ทุกถ้อยคำมีค่า ขอให้ คุณพระ นำพา มาฟังผมว่า วอนไว้ ที่ยังรักใคร ขอบพระคุณทุกคน จะจำตราบจน สิ้นใจ นะ ขอบคุณนะครับ อาจจะหล่อน้อยไปสักนิดนึงนะ ก่อนอื่นกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สองช่วงลิเกนะครับยังไงก็ท่านที่ไม่ชอบก็อยู่ดูก่อนนะฮะอย่าเพิ่งลุกนะครับ ชอบไหมฮะ แหม ลักษณะจะชอบมากด้วยนั่งแล้วหน้าเชียร์ เราเอง ให้นามอยู่แล้วว่าไปปรเมศ ชื่ออะไร
รัชดากรครับ
อ๋อรัชดากร ชื่อเพราะกว่ากูอีกเนี่ย มีศิษย์รุ่นพี่อีกหนึ่งคน ชื่อว่าพี่เอชัยยา ตอนนี้อยู่ที่วัด เรียนวิชาจนจบสิ้นแล้วหลวงตา อ้าว น้อง จะเล่นด้วยเหรอลูก
เชิญใหม่โต๊ะสี่ครับ
ไอ้นางเอกใหม่ใช่ไหมเนี่ย หลวงตา ได้ให้ ของวิเศษไว้คนละหนึ่งอย่าง เราเองธนูวิเศษมีความสามารถยิงได้ไกล500 กิโล เองอะของวิเศษอะไร
แว่นตาดำน้ำอึดครับ
โอ้นี่ดำน้ำอึดใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ยังอื่นอึดเปล่า
อึดทุกอย่าง
โอ้ อึดทุกอย่างด้วยเอาล่ะวันนี้เราสองคน ไปหาพี่เอกันดีกว่าไปชวนพี่เอกลับบ้าน
ไป
ไป ไม่มีพวงมาลัยบ้างเลยเหรอครับเนี่ย พี่เอออกมาแล้วนะ อ๋อนี่คนแรกเป็นตัวอย่างขอบคุณนะครับ พวงมาลัยมีแล้ว ขอแบงค์ติดมาด้วยกันเลยนะ ปารเมศมอบความ รัก ขอถ่ายพัก แฟนทุกท่าน เรื่องรื่นและชื่นบานมาพบกัน ขอกราบก้มไหว้ผู้ดู อยู่ไกลไกลขอบคุณนะฮะเป็นหญิงชายมานั่งชมสงสัยต้องบ่มอีกนานก็จะเป็นสีแดง และชื่นชม ราผู้ชม ทั้งหญิงชาย
สารเนาะน่าจะมีใครให้สักร้อยสองร้อย สารน่ะ
เอาลำสิ อันนี้ลำเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอก
ไม่ค่อยได้มาร้องรำท่านคงจำตัวคงได้ ลิเกดีทั่วเมืองไทย
ครับคุณแม่
พระเอกใหม่โอได้รางวัลด้วย พอจัดมา ปารเมศไม่สร้างปัญหา ขอบูชา กราบชวนเชิญ
ขอบคุณครับ
ตายแล้ว แม่ อยู่กันสองคนนะแม่นะ
พี่ไปให้อ่ะให้เลยพี่เร็ว พี่เนี่ยเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วลูกนี่
ไหว้ผู้ดูโอ้ยมาแล้วมีรู้เห็นขอบคุณนะครับ คงจะเล่น ให้คุ้มเงินเฮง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  แฟนแฟนแสนเพลิดเพลินอย่าเพิ่งเดินลุกกลับบ้านมาอีกแล้ว เชิญท่านชม กันชัดๆขอบคุณนะครับคืนนี้จัด มาให้ท่าน ขอเพียงเสียงรางวัล คือเสียงท่าน
แม่หาไม่เจอเลยเหรอ
ช่วยปรบมือ ขอบพระคุณนะครับรับชมจากพี่เอชยาเลยนะครับ
และช่วงต่อจากนี้ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติ
เดี๋ยวรอบสอง
พบผลงานการแสดงของศิลปินต้นแบบ ไชยามิตรชัย ลีลาไล่รำต้นแบบ กระทรวงวัฒนธรรมได้คัดเลือกให้เป็นศิลปินต้นแบบทางด้านการไล่รำ นี้ให้เกียรติกับวงดนตรีซุปเปอร์สตาร์ประชานิเวศร่วมทำการแสดง ในท้องเรื่อง ออกเหนือเก้าโปรดติดตามตอนโปรดติดตามดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไงกันนะครับ
ก่อนที่เขาจะออก ไม่เยอะ
ต้องจากลาง พระนคร มาแรมร้อน แต่เล็ก มาเรียนวิชา ตำราเอก ที่ครูท่านเสกสอนให้ เขา วิชาเป็นเอก เขาว่าเลข เป็นโท เรียนไม่รู้ ครูโง่ ปริญญาโท ก็ไม่ได้ อนาคตชาติจะฝาก ไว้กับเหล่านักเรียนไทย ขอบคุณครับ
ให้คนอื่นเขาให้กัน
เชิญฮะ
เดี๋ยวแม่ได้ทัก
อย่าเพิ่งถึงนะขอเวลาชั่วโมงรับมาลัยก่อน
ต้องกราบ
ให้เขาคล้อง
มา
ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่
ก่อนให้เขาคล้องก่อนไม่งั้นให้เขา
ให้ความรัก
ขอบคุณมากฮะ
คล้องทีหลัง
ครับ คุณพี่เอ ไชยา-mitchai
ไม่ไปได้แล้ว
ขอบคุณนะครับ
ก็มีกิจกรรมติดตามได้นะครับพี่เอ ไชยา-mitchai จะไปกับทุกคอนเสิร์ตของลูกทุ่งประเทศไทย ไปร่วมสร้างสรรค์ให้คนไทยหันกลับมารักกันครับ
แกรอคนสุดท้าย
คุณแม่มาจากเราขวัญนะฮะ มีมาจากกรุงเทพมหานครนะฮะอมรรัตนโกสินทร์ ขอบคุณครับ
โอ้ยอ้อนสูง เฮ้ยโอ้ยดวงบังอ่ะ ดวงบังมากเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
มาแป๊บเดียวรางวัลไป20,000
มาจากไหนจ๊ะ อะไรจ๊ะ ได้จ้ะ เอาเงินก่อนดีกว่าไหมแล้วเดี๋ยวค่อยหอม เออ นะจ๊ะ ขอบคุณมากนะครับคุณพี่ครับ ขอบคุณมาก ได้ครับ ขอผมหอมข้างหนึ่งมา ยอมไม่เป็นไรยอมไม่ง่ายทั้งนั้นแหละมา ขอบคุณมากนะฮะเอารองเท้าเอารองเท้ากลับไปด้วย โดนหอมข้างเดียวรองเท้าไม่เอาละ เก้าอี้เอาไปด้วยดีมากเลยน่ารักที่สุดเลยเด็กคนนี้
ต้องขอบคุณสำหรับความรักความเมตตาที่มีให้ไชยา-mitchai ครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจข้าพเจ้าเจ้าชายไชยาแห่งนครสุพรรณบุรี บัดนี้เสด็จพ่อและเสด็จแม่นั้นส่งให้ข้าพเจ้ามาเรียนวิชาอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเพลงดาบเพลงทวนก็ได้เรียนสำเร็จแล้ว แล้วที่สำคัญเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยนะได้ให้ของดีไว้อย่างหนึ่งข้าพเจ้านั้นได้มีไม้เท้าซึ่งไม้เท้าเนี่ยไม่ใช่เป็นไม้เท้าธรรมดานะกกชี้ตายปลายชี้เป็นถ้าหากว่าใครที่สูญเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเอาไว้ช่วยบ้านเมืองในยามคับขันแต่บัดนี้ข้าพเจ้าไชยาได้ตั้งใจไว้ว่าจะไปลาพระอาจารย์สักหน่อยแล้วก็จะบอกกับท่านว่า คิดถึงเสด็จพ่อและเสด็จแม่ซะเหลือเกิน
และช่วงนี้พบกับนางเอกสาวแสนสวย ศิลปินรับเชิญอีกท่านหนึ่งครับน้องมาศ
ขอบคุณค่ะพี่ใหม่ กรีดอะไรกัน สวยหรือเปล่าล่ะ แม่น่ารักที่สุด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขาตะลึงในความสวยของเธอไม่ไหวนะครับท่านผู้ชม
ตายอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ เฮ้ยทำไมมากระปิดกระปอยจัง ขอบคุณค่ะ อุ้ยตายแล้ว ไม่เป็นไร อุ้ยขอบคุณค่ะพี่คนสวย ไม่เป็นไรนะคะ สองเหรียญเนี้ยก็ถือว่ามีค่าสำหรับหนู เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเลยหนูจะไปซื้อปูนมาถอนซะหน่อย เขาลือกันนะคะ ว่าผู้ชายบ้านเนี้ยหล่อมากเลยค่ะ แต่นะนายได้แต่แอบมองทุกวันถ้าขืนแอบมองอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะได้เย็บหากันพอดี วันนี้มาถึงตัวเลย ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า ถามคนข้างบ้านไปแล้วเขาบอกว่าชื่อชัยยาหล่อมาก เดี๋ยวต้องดูที่ตัวจริงหล่อหรือเปล่า พี่ชัยยาขา
ไม่อยู่
ยังไม่ทันพูดอะไรเลยแสดงว่าบ้านเนี้ยผีบ้านผีเรือนดุ ไปบอกคนข้างในแล้วว่าจะมีคนมาหา พี่ชยาขา
ครับ
อุ้ย
ด้วย
หล่อจริงๆด้วย
นี่ อ่อนด้วยหวานนี่มันจะไปแล้ว
สวัสดีครับพี่ชาย
บ้า ผู้หญิงค่ะผู้หญิง
เอาเหรอครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะเก็บเงินใส่ก่อน เหรียญบาทนี่ไว้ไม่ได้จะพัดหูหูกันเลย
ทัดหูทำไมล่ะฮะ
หา
อมสิครับ
บ้า ยังไม่ตายค่ะยังเป็นอยู่
คัดให้มันหน่อย
อีเข้าไปอีเข้าไป
อะไรครับคุณเป็นใครเนะฮะผมไม่เคยรู้จักคุณมาก่อนเลยคุณเข้ามาในบ้านผมได้ยังไง
อุ้ยอย่าหาว่าดิฉันเนี่ยถือวิสาสะเข้ามาในบ้านคุณเลยนะคะ
นี่แหละครับคุณถือวิสาสะแล้วผมยังไม่ได้อนุญาตให้คุณเข้ามาเลยคุณมาได้ยังไงครับ
ดิฉันเป็นสาวไวไฟอะค่ะเดินเข้ามาเลยไม่ต้องรอให้ผู้ชายเห็น
เหรอฮะ
คุณยังไม่รู้เลยใช่ไหมว่าฉันเป็นใครอะ
คุณเป็นใครล่ะครับ
เห็นเขาประกาศเนื้อเรื่องหรือเปล่าล่ะ
เป็นใครล่ะอ๋อทองเนื้อเก้า
ค่ะ
คุณคือใครครับ
ลำยอง
เอ้านี่มึงยังไม่ตายอีกเหรอ
ยังค่ะอันนี้ภาคสองค่ะภาคสอง
ยังอยู่อีกเหรอฮะ
อยู่ค่ะกว่าจะขึ้นมาได้ได้ผู้ชายไป3-4 คนแล้วข้างล่าง เนี่ยเล็งไว้แล้วนะเนี่ยวันนี้เล็งไว้แล้ว
คุณมาทำไมล่ะครับคุณลำยอง
ก็มาหาพี่ชายาสิ
มาหาผมทำไมครับ
อ่ะไม่รู้เรื่องไงผู้หญิงมาหาผู้ชายเนี่ยเขาต้องมีอะไรบ้างสิแอบชอบแอบชอบอ่ะเข้าใจไหม
ตายแล้วคุณเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยที่ได้ไปบอกรักผู้ชายกลางลูกกลางทางหรือกลางบ้านผู้ชายเนี่ยมันดูไม่ดีนะครับจริงๆผู้ชายเนี่ยเขาต้องเป็นฝ่ายไปบอกรักคุณทำไมฮะไม่มีใครไปเลยหรือไงฮะ
ป้ามันมีแล้วมันได้เกะกะลายทางเบื่อแล้วว่าจะกินของที่ดีมั่ง
ไปเถอะครับไปข้างหน้าเถอะครับ
ไม่ข้างหน้าละค่ะไม่ไหนมาแล้วไม่ได้เป็นผัววันนี้ก็ไม่เป็นไรละขอเคี้ยวสักนิดนึงเถอะนี่
ผู้หญิงอะไรว่ามาเกี้ยวผู้หญิงอะไรว่า
เดี๋ยวทำไม มาเน่มาเน่
มาเกี้ยวผู้ชายถึงบ้านเลย
เดินไปไหนผู้หญิงเดินตามได้นะ นี่โคน
เฮ้ย อะไร
ฮะ จะโชว์เสียง
อ๋อจะร้องว่างั้น
เนี่ยประกวดชิงช้าสวรรค์มาปีที่แล้วเนี่ย ยังไม่ต้องขึ้นนะคะเสียงหนูต่อใครไม่ได้ค่ะ ฟังนะคะถ้าอยากฟังเสียงเพราะๆตบมือหน่อยสิคะ นะ คนเชียร์มาเยอะแยะเลย ดีมาก แสงจันทร์
อะไรร้องแล้วเหรอฮะ
ร้องแล้ว
อ๋อครับผม
แสงจันทร์
นี่เพลงคู่ใช่ไหมฮะเนี่ย
เพลงโอ้ยเพลงคู่
ไอ้อะไรฮะคุณไอ้อะไรคุณไอ้อะไรครับผม
ด่าตัวเองด่าตัวเอง
มีมาจับจ้วงด่าผมนะ
แสงจันทร์นวลผ่อง เอาคีย์ต่ำกว่านี้ไหมรู้สึกว่ามันสูงไปนิดนึง เอาไหมคีย์ต่ำกว่านี้หน่อยนึง
มันก็เรื่องของคุณนี่ฮะคุณไม่ถึงก็เรื่องของคุณสิ
แสงจันทร์
โอ้เสียงผู้ชายมาก
นวลผ่อง นภาพาวพราง
วันนี้ถ่ายไม่ได้นี่มันดิ้น
ที่มองแล้วกลุ้มอุรา
สวยสว่างทางฟ้า
ไม่เห็นจะจริงดังว่า เกะกะลูกตาเหลือทน
สายลมโชยอ่อน
แม้แดดมันร้อนเหลือดีเหลือที่จะบ่น
กินผักกาดอยวน
เหม็นจนสุดจะทนอยากให้พ้นเลยไกล
เอ๊ะใหญ่แปลกหูน้องลงแปลกใหญ่ไม่ ถ้าอยู่ได้
รักทุกคืนคืนเรื่องมันจะไกลง่วงนอนจะตายรำคาญนักหนา
มันเสียมันคงจะดี
ให้มันจริงเสียทีเถิดนะหล่อนจ้า
อย่ามามองพูดจา
แต่เพียงเห็นหน้าก็ไม่อยากมอง หล่อน
หวั่นใจเหลือเกิน คำเฉลยไม่เคยงองอ
เสียใจ จริงหล่อน ไม่เคยใจอ่อนจะงองอนเธอ
ฉันเข็ดจนตาย ผู้ชายอย่างนี้ไม่ขอพบเจอ
บอกเลยนะแม่กระเทยอย่างเธอไม่ขอพบเธอเจ็บช้ำจนตาย
เอ๊ะใจแปลกหูน้องแปลก ไม่ข้าอยู่ได้
รักทุกคืนฝืนยังไงง่วงนอนจะตายรำคาญนักหนา
เลิกกันเสียมันคงจะดี
ให้มันจริงเสียทีเถิดนะหล่อนจ้า
อย่ามางอมางอพูดจา
แค่เพียงเห็นหน้าก็ไม่อยากมอง หล่อน
หวั่นใจเหลือเกิน
หลายอารมณ์
ไม่เคยง้องอนอน
เสียใจจริงหล่อน
ทำไม
ไม่เคยใจอ่อนจะงอนเธอ
ฉันเข็ดจนตาย ผู้ชายอย่างนี้ไม่ขอพบเจอ
บอกจริงๆนะแม่ผู้หญิงอย่างเธอ ไม่ขอพบเจอเจ็บจำจนตาย
ผู้ชายใจร้ายที่สุดใจร้ายใจร้ายใจร้ายที่สุดเลย
ฉันไม่รู้จักเธอ
เขามาอ่อยอย่างนี้ยังไม่มองเขาอีก
ฉันจะกลับบ้านกลับเมืองฉันแล้วเธออะไรก็ไม่รู้
อยากมีผัว
ไป พี่แกไปไหนกันมาเนี่ยฮะ
ก็ มัวแต่อาบน้ำอยู่นะพี่
เหรอไอ้ปิ๊กมึงไปไหนมาไอ้ปิ๊ก มึงชื่ออะไรวะ
ให้ผมนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
บอกจริงๆนะแม่ผู้หญิงอย่างเธอไม่ขอพบเจอ
รับรางวัลนะฮะ ขอวางอาวุธแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ เจ๊ไปหลงไหนมาเนี่ย
ไปรับก่อนลูกรับก่อนรับก่อน
ครับ
รับก่อน
อ๋อ
นี่พี่จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้อย่าไปคบนะลูก
ขอบคุณแม่ ทำไมครับ
คบไม่ได้เมื่อกี้นี้ยังชอบพี่อยู่เลยลูก
เด็กนี้นะ
เธอกับฉันขาดกัน
รับรางวัลด้วยครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
มาอีกหลายคนเลย
ช่วงนี้เป็นช่วงทำรายได้จริงๆเลยครับ
เดี๋ยว
เหนื่อยใจจริงๆเลย
พี่เอ
จ๋า
ใครเอาชีวาว่ามาปล่อยวันนี้นะครับ
ตาย
พี่กลัวอย่างนั้นน่ะใครก็ไม่รู้อยู่ๆแล้วก็มาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อน อันนี้ผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย
เรียกไม่ถูก
ฮะ
ผู้หญิงค่ะ
นี่มึงยังมองว่ามันเป็นผู้หญิงอีกเหรอ
ผู้หญิง